เดินแล้วเดินแล้ว
ครับมาครับ กินมาม่าครับมาม่า
มาม่าครับสำหรับชีวิตรอพอ
ครับมาม่าครับอร่อยมากเลยครับมาม่าไม่เคยกินไม่ได้กินมานานหลายวันครับวันนี้ผม
เจ้าบอกเลย บอกอาหารหลัก
อยากกินมาม่าครับอร่อยมากเลยครับนี่ครับผมมาม่าครับมาม่าอร่อยมากเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่
ครับอาหารหลักรอพอครับ ที่สะดวกสบายครับเบลิเวอรี่ครับอาหารด่วน
สุดยอดเลยครับ
นะครับสำหรับรอพอครับ ครับมาม่าครับ ขวัญใจรอพอ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อเป็น คอนเทนต์ใหม่
ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยครับผม
ครับมาม่าครับนะครับครับ
อร่อยมากเลยครับ
ครับ
ใส่หมูครับหมู
หมูครับ
ใส่ผัก
หมูครับผัก
ครับผักคะน้า
คะน้าครับ
ครับผม
ครับ
งานกินนะครับอร่อยมากครับ
ครับมาม่าแซ่บแท้ๆนะครับ แซ่บไหมครับแซ่บไหม
แซ่บเลยครับผม
เดี๋ยว ใช่ เรื่องดังอันนี้นะ นะครับไม่มีเสียงเพลงครับงานนี้นะเสียงสดเลยนะครับ มาม่าแล้วขวัญใจรอพอนะครับ
ครับผมโหเส้นครับโหนิ่มนุ่มนวลครับอร่อยมากเลยครับครับผม
ครับ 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 ถ้าเราจะออกไปซื้อข้างนอกหามาทิ้งจุดแล้วครับเรากินมาม่าครับรอพอเนี่ย
ใช่ครับผม
อาหารหลักรอพอครับ
มันก็ได้หมู
ครับ
อร่อยมากหมูครับ
ครับเกิดไปซื้ออยู่เซเว่นนะครับ เดี๋ยวจะเอสายตรวจเดี๋ยวหาว่าทิ้งจุดอีกละ
ใช่ใช่
ครับนะครับรอพอต้องกินมาม่านะครับ ฝากไว้คิดนะครับที่รอพอเลยครับ
ไม่เคยกินอะไรมันอร่อยขนาดนี้เลยครับผมแล้วมาม่าครับ
ครับ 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 ลืมนะครับสิ้นปีโบนัสให้รอพอนะครับ <laughs> เนี่ย ทำงานทุ่มเทไม่ทิ้งจุดเลยครับ ครับ ครับกินมาม่าครับถ้าหิวครับ ไม่เคย
กินแล้วเต้นกินแล้วเต้นด้วยนะครับโอ้โหให้มันย่อยครับผม
เต้นนะครับใช่ เนี่ย เนี่ย ใช่ น่าจะดัง ดังไหมครับ
ยังไงก็ฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้เขาด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้กินมาม่าต่อนะครับผม
ครับผม
<laughs> นี่เนี่ย
ครับผม
ใช่ กินมาม่าต่อนะครับรอพอเนี่ย ครับกินจนฟันหมดปากแล้วไม่ธรรมดาเลย
ครับ โหมากๆครับอร่อยมาก
มาม่านะครับ
นานกินทีนะครับครับผม
ครับ ประหยัดด้วยครับแค่6 บาทครับ6 บาทนะครับข้าวกล่องละ35 40นะครับมาม่าอย่างเก่งก็12 บาทครับ2ห่อครับ ห่อละ6 บาทนะครับ
ใกล้จะหมดแล้วครับผมใกล้จะหมดแล้วครับ
ราคาเจ้าบ้านนะครับ ครับ ประหยัดนะครับมาม่านะครับ ข้าวกล่องละ30 40นะครับมาม่าอย่างเก่งก็ 12ครับจำใจแซ่บ
ครับผมคำใหญ่ๆนะคำใหญ่ๆนะครับ เข้าปากครับ
ครับแซ่บนะครับ ครับยิ่งกว่าซอยจุนะครับซอยจุยังไม่อร่อยเท่ามาม่า
ไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจด้วยนะครับผม <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการ